คุณผู้ชมคะจากที่เราตรวจสอบกันไปในวันนี้นะคะ หุ้นก็ขึ้นทองคำก็ขึ้นนะคะ อีกหนึ่งตลาดที่จริงๆ แล้วเราก็ไม่อยากให้ขึ้นก็คือน้ำมัน แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะสวนกระแสค่ะเพราะว่าล่าสุดราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีการปรับตัวขึ้นมานะคะ จะส่งผลต่อค่าการตลาดบ้านเราอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณธนพรงามวงศ์วานฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆ ถ้าจำได้คือเหมือนคุยกับคุณทอแสงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ว่ายังไงเนี่ย WTI ก็ไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
95 นะคะ Brent ก็ประมาณสัก105นะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่
เมื่อคืนก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
<laughs> ค่ะ
อยากให้คุณธนพรสรุปภาพของเมื่อคืน แล้วก็มองหน่อยว่าตอนนี้มุมมองเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะก็เมื่อคืนราคาน้ำมันเนี่ยก็บวกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยสาเหตุหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของมีรายงานออกมานะคะที่ทางสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าทางรัฐบาลซีเรียเนี่ยได้มีการใช้อาวุธเคมีเข้ามาจัดการกับปัญหาในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งทางสหรัฐเนี่ยเขาได้มีการเหมือนขีดเส้นเอาไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้อาวุธเคมีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซง
ค่ะ
การปัญหาในซีเรียได้นะคะ
อันนี้เป็นประเด็นหลักที่มีผลทำให้เมื่อคืนขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเลย
ก็คือค่ะ
มีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง
ใช่ในตะวันออกกลางค่ะก็เลยเป็นความกังวลขึ้นมาว่าเสถียรภาพต่างๆในตะวันออกกลางเนี่ยที่ดูเหมือนก่อนหน้านี้ดูจะสงบลงไปบ้างนะคะก็กลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ นะก็เลยปรับขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
2เหรียญ21 เซนต์
ใช่
93.64 แล้วนะคะ ประเมิน
ค่ะ
จ่อ 95
ต่อไปยังไง <laughs> จ่อ 95 แล้วเนี่ยคิดมาประเมินยังไงต่อไปคะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆเราประเมินนะคะก็มองว่าในสัปดาห์หน้านะคะราคาน้ำมันเนี่ยก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวเราปรับกรอบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะโดย
ค่ะ
ค่ะ
เบรนท์เนี่ยเราให้กรอบอยู่ที่ 97 ถึง 105 นะคะส่วนเวสเท็กซัสเนี่ยให้กรอบอยู่ที่
อืม
87 ถึง 95 เหรียญ นะคะจริงๆแล้วเราก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันเป็นปัจจัยในเรื่องของความกังวลในตะวันออกกลาง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ในน่าจะเป็นในระยะสั้นเพราะจริงๆภาพโดยรวมของตลาดแล้วเนี่ยยังคนค่อนข้างถูกกดดันจากปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่เราเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีนัก
เศรษฐกิจ ค่ะ
นะคะแล้วก็การความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็มีการปรับ
ค่ะ
คาดการณ์ให้มันลดลงไป
ค่ะที่ดูบนหน้าจอตาราง
ค่ะ
ค่ะ
ราคาน้ำมันเนี่ยคือตั้งแต่ 19 ถึง 25 ถึงเมื่อวานเนี่ยนะคะขึ้นมาเยอะนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เวสเท็กซัสนี่ขึ้นมาโอ้โห 6.4% เลยทีเดียว 5 เหรียญกว่าๆแล้วก็เบรนท์ก็ขึ้นมาประมาณ 3% 3 เหรียญกว่าๆดูไบน้อยหน่อยโชคดีเพราะของเราอิงกับดูไบใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่า5เหรียญกว่าเนี่ยคือขึ้นมา2วันก็คือ2 วันเนี่ยวันละ2เหรียญก็คือพอดีนะคะส่วนดูไบเนี่ยจริงๆตามอยู่ก็คือถ้าวันนี้ปิดเนี่ยก็น่าจะปรับขึ้นมาประมาณสักเกือบ2เหรียญก็จะใกล้ๆกันใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็พอดี <laughs> ค่ะ อ๋อ โอ้โหก็ประมาณ 4เหรียญ กว่าๆเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพวกตัวเลขเศรษฐกิจใช่ไหมคะในอเมริกาเนี่ยเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วานมี ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในรอบสัปดาห์
ค่ะ
คือตัวเนี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี มันยังมีน้ำหนักกับน้ำมันอยู่เยอะไหมคะ
ใช่ คือจริงๆเมื่อวานเนี่ยตัวเลขนี้ออกมานะคะก็คือจริงๆก็หนุนทั้งราคาน้ำมันรวมทั้งตลาดหุ้น
ทอง อ๋อหุ้นด้วย
ทองด้วยหุ้นของสหรัฐก็ขึ้นด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าเขามองว่าภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการจ้างงานเป็นหลักพอยอดขอรับสิทธิประโยชน์จากการว่างงานเนี่ยมันปรับตัวลดลง
ค่ะ อืม ค่ะ ลดลง
ก็มองว่าภาคแรงงานเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจัยนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้มาเสริมให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นด้วยเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม มาเสริม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแต่ตัวเลขยุโรปก็ออกมาไม่ค่อยดีนะคะตัวเลขการว่างงานนี่โอ้โหสเปน 27% ฝ่รั่งเศส
ใช่ใช่ค่ะ ใช
11.5% นะคะแล้วก็มี GDP ของอังกฤษออกมาด้วยทำไมน้ำมัน
ใช่
ในเบรนท์ก็ยังขึ้นอยู่อะ
เบรนท์เหรอ
คือจริงๆเบรนท์ที่ขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นตามตัวไปเท็กซัสนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความกังวลในตะวันออกกลางที่พูดถึงนะคะแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกอย่างที่ตัวปัจจัยพื้นฐานเองจริงเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนะคะคือความต้องการใช้เนี่ยก็ลดลงตามเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะคะขณะที่ตัว supply หรืออุปทานเนี่ยถ้าในแง่ของทางเบรนท์เองเนี่ยจริงๆ supply ก็ออกมาเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะแต่จริงๆช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงระยะสั้นที่ราคาเด้งกลับขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันลงไปเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ส่งผลยังไงต่อราคาน้ำมันสำเร็จรูปบ้างไหมคะ
ค่ะก็ทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะคะก็มีการขยับขึ้นมานะคะแล้วก็ ตัวค่าการตลาด
ค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มเบนซินเนี่ยตัวแก๊สโซฮอล์เนี่ยก็ลดลงมาเหลือประมาณบาท
โอ้โห
60นะคะบาท 60ค่ะ
บาท 60 แล้วอะคะที่เราบอกว่าตอนช่วงที่น้ำมันลงมากๆโอ้โหเรา
ใช่ใช่
ค่ะ
รอว่าไหร่จะปรับสักทีราคาหน้าปั๊มอันนี้ได้อาจจะได้ปรับแต่ปรับขึ้นนะไม่ได้ปรับลง
ใช่
ใกล้ขึ้นแล้วใช่ไหมคะคือคุณธนพรคิดว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือคาดการณ์ยังไงบ้างคาดการตลาดระดับนี้
ค่ะ เออ
ค่ะจริงๆก็ต้องดูนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราคิดว่าราคาน้ำมันเบนซินที่สิงคโปร์น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามนะคะแต่ว่าต้องดูนโยบายของภาครัฐด้วยเพราะว่าถ้าจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยลงมาเยอะแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะปรับช้าหน่อยนะคะเป็นเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าทางกบง.เนี่ยได้มีการเก็บเงินเข้ากองทุนเพิ่มก็ต้องดูว่าทางกบง.เนี่ยจะมีการลดการเก็บเงินเข้ากองทุนหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
อืม
ถ้าเขาไม่ลดนะคะก็คิดว่าราคาน้ำมันเบนซินในบ้านเราเนี่ยน่าจะได้ปรับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าดีเซลเนี่ยคิดว่าคงจะมีการลดการเก็บเงินกองทุนแล้วก็ตรึงให้อยู่ที่30
อืม
บาท
ค่ะ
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 แล้วค่าการตลาดดีเซลนี่ประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้อยู่บาทนิดๆแล้วค่ะ
บาทน้อยกว่า
โอ้
น้อยกว่าเบนซินเพราะว่าถ้าดูทั้งสัปดาห์เนี่ยดีเซลเนี่ยขึ้นมาเยอะกว่านะคะก็เลยทำให้ค่าการตลาดเนี่ยถูกกดดัน
เบนซิน ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ไปเยอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้จากนี้ต่อไปคือจริงๆถ้าเมื่อกี้เราได้คุยกับตลาดหุ้นตลาดอื่นๆตลาดเงินเขาบอกว่าสิ่งที่จับตามีอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลข GDP ของสหรัฐที่จะประกาศออกมาอันนี้เป็น
ค่ะ
final แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าออกมาดีเนี่ยก็ลิงก์ไปสู่ QE อะไรต่อมีอะไรมากมายทีเดียวที่ตลาดน้ำมันเนี่ยเรามองกับ2ปัจจัยนี้มันมีผลไหมคะ
จริงๆก็มีนะคะก็คือทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ต้องดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันแปลออกมาแล้วเนี่ยทางธนาคารกลางเนี่ยที่เขาจะประชุมสัปดาห์หน้าเนี่ยว่าเขาจะมีมุมมองต่อมาตรการ
อืม
QE อย่างไรนะคะซึ่งถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีเนี่ยก็อาจจะแปลว่างั้นเดี๋ยวเขาจะชะลอการใช้
ค่ะ อ่า
QE แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยจริงๆช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาตัวเลขออกมาเนี่ยไม่ค่อยดี นะคะก็อาจจะส่งสัญญาณว่าธนาคารกลางอาจจะยืนยันว่ายังจะคง
ใช่
QE ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งปัจจัยนี้ก็น่าจะ
อืม
support หรือว่าหนุนให้ราคาน้ำมันยังไม่ลงนัก เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าใช้ QE แปลว่าค่าเงินดอลลาร์ก็จะยังอ่อนอยู่ค่ะ
อืมค่ะอย่างประเด็นที่มันมีผลกับน้ำมันเยอะก็คือเรื่องซีเรียเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ยังไงต่อคะคุณธนพรคือเหมือนกับอเมริกาเนี่ยไปเจอว่าซีเรียเนี่ยใช้แก๊สที่เป็นเหมือนสารเคมีในการต่อสู้ภายในประเทศของตัวเองใช่ไหมคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะสถานการณ์นี้มันจะบานปลาย
อืม
อเมริกาหรือว่าท่าทีคือสามารถจะไปหยุดยั้งจะไป
อืม
ลดปัญหาความขัดแย้งลงได้ไหมคะหรือว่าเราจะต้องติดตามเรื่องนี้ยังไงต่อบ้าง
คือจริงๆต้องติดตามอยู่นะคะ เพราะจริงๆทางสหรัฐเองเขาก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าใช้จริง
ว่าใช้หรือไม่ใช้
เขาก็บอกว่าเขาขอเวลาในการยืนยันก่อนว่ามีการใช้หรือเปล่า
แสดงว่าพบหลักฐานบางอย่างอ๋อ
พบหลักฐานใช่ แต่ว่าหลักฐานเนี่ยคือเป็นแค่ปริมาณเล็กน้อยนะคะ ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าขอเวลาถ้าเขามั่นใจหรือยังไงเนี่ยเขาถึงจะค่อยดำเนินการ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆ
ค่ะ
ถ้าถามตัวของโอบามาเองเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะให้มีสงคราม
ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะ เพราะว่าปัญหามันจะตามมาเยอะมากแล้ว
ค่ะ
มันจะกระทบทำให้เศรษฐกิจที่ณ
อืม
ตอนนี้มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอาจจะแย่ไปอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ซีเรียเนี่ยมีแหล่งผลิตหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปริมาณน้ำมันยังไงบ้างอะคะ
คือซีเรียนี่ถ้าถามว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันนะคะถือว่าไม่เยอะมากก็คือมีประมาณสัก
ค่ะ
400,000 บาร์เรลต่อวันนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานที่ตั้งแล้วก็ปัญหาที่ต่อเนื่องกันมาถึง2ปีแล้วยังไม่จบนะคะ
อ่า ค่ะ มันอยู่ในภูมิภาคนี้อีกแล้วจุดเดิม
มันอยู่ตรงนั้นใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะคะก็เดี๋ยวคงต้องตามดูกันต่อนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยปัจจัยนี้ยังมีผลต่ออยู่อีกหรือ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้สัปดาห์หน้าอยากจะตั้งชื่อว่าสัปดาห์แห่งการประชุมธนาคารกลางได้ไหมคะเพราะว่า
เปล่านะคะ <laughs>
31 พฤษภา
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ธนาคารกลางสหรัฐนะคะแล้วก็มา
ธนาคารกลางสหรัฐ
2 พฤษภาประชุมธนาคารกลางยุ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โรปนะคะซึ่งเมื่อกี้คุณธนพรเล่าให้ฟังแล้วล่ะว่าสหการคลังสหรัฐเนี่ยจะมีผลยังไงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขามีการประเมินเศรษฐกิจซึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ออกมาดีบ้างแย่บ้างนะคะทีนี้ของยุโรปเองเนี่ยก็คงไม่ได้มีผลมากหรือเปล่าคะต่อความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมัน
ใช่ใช่ค่ะ คือของยุโรปเนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะคะว่าธนาคารกลางยุโรปอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาค่อนข้างแย่นะคะซึ่งถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงเราก็มองว่าน่าจะส่งผลหนุนให้ราคาน้ำมันด้วยเพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแสดงว่าการประชุมทั้ง2ธนาคารกลางคือของสหรัฐแล้วก็ยุโรปถ้า
ค่ะ
ค่ะ
สมมติสหรัฐออกมาแล้ว QE ยังอยู่อันนี้ก็หนุนราคาน้ำมัน
ค่ะ หนุนค่ะ
อืม
ยุโรปถ้ามีการปรับลดดอกเบี้ยก็หนุนเศรษฐกิจก็หนุนราคาน้ำมันอีกนะคะโอ้
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะมีความเสี่ยงเยอะ
โหอย่างนี้ก็มีความเสี่ยงเยอะสำหรับราคาที่จะแพงขึ้น
คือแค่ตอนนี้ก็เสี่ยงจะขึ้นอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้ามาซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยราคาน้ำมันก็อาจจะปรับขึ้นมาได้แต่ว่าอย่างที่บอกกรอบที่
ใช่ อืมค่ะ
ค่ะ
มองเนี่ยด้านบนก็ไม่ได้ขึ้นไปเยอะมากเท่าไหร่นะคะยังมีข้อจำกัดอยู่
ไม่ ค่ะ ค่ะเพราะจริงๆสัปดาห์หน้าเนี่ยจริงๆมีตัวเลขเศรษฐกิจออกอีกเยอะเลยนะคะโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของทั้ง
อืม ค่ะ
สหรัฐยุโรปแล้วก็จีน
ซึ่งคาดว่าจะไม่ดี
ซึ่งคาดว่าไม่ดี
ก็เป็นปัจจัย
มีตัว
ใช่
กดดัน
กด
ใช่ใช่ค่ะคือ
อ๋อมีทั้งปัจจัยผลักดันและกดดัน
ใช่
นะคะ
ก็คือคิดว่าในช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ยังคงผันผวนอยู่นะคะแต่ว่าถ้าดูระดับแล้วเนี่ยน่าจะคงไม่ปรับขึ้นสูงมากถ้าเทียบกับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เดี๋ยวรอดูนะคะก็คงจะได้คุยกับทางไทยออยล์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะสัปดาห์หน้าคงจะได้มาวิเคราะห์กันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับเวลาเศรษฐกิจ
ค่ะ
10 นาฬิกาสำหรับในช่วงหน้าไปติดตาม Business Focus กันนะคะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารทางการตลาดช่วงนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ